ขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกๆคนนะครับว่าอย่าเข้าใจผิดคนที่เก่งทุกคนไม่ใช่จะแกร่งเสมอไปบางคนที่ดูเหมือนดูเหมือนแกร่งแต่ว่าเก่งแค่เพราะหน้าแต่ว่า เปี้ยงเดียวครับจบเลยนะครับเพราะว่าไม่สามารถเหนี่ยวรั้งหรือควบคุมใจได้แกร่งจริง ต้องปกครองใจนะครับไม่ใช่ปกครองเมืองนะก็ขอพระเจ้าเมตตานะน้องหลายจะเป็นคนที่ปกครองใจตัวเองได้ไม่ว่าสนามรบไหนปกครองใจตนเองได้เราจะไม่แพ้เด็ดขาดนะดูเหมือนว่าจะแพ้แต่ไม่แพ้เพราะว่ามีสองคำ ระหว่างคำว่า war กับ battle คนที่แกร่งจริงๆจะยอมแพ้ในในในบาง battle เพื่อจะได้ชนะ in the war แต่คนที่พยายามเอาชนะทุก battle เลยเนี่ยภาษาไทยว่าทุกสมรภูมิ อาจจะแพ้สงครามคือ war นั้นคนที่แกร่งคือคนที่สามารถยอมรับความกดดันได้โดยไม่ต้องโวยวาย นะยอมรับการที่ถูกเอาเปรียบได้โดยไม่ต้องออกอาการนะครับโกรธหรือไม่พอใจ เขารู้จังหวะของเขาว่าถึงเวลาแล้วพึ่ง ลูกคาดเช็คเมทจบเลยนะครับนั้นผมอยากหนุนใจนะครับว่าความแกร่งไม่ได้วัดที่ภายนอก ความแกร่งวัดที่ภายใน คนที่สามารถทนได้ถึงที่สุดนะครับโดยไม่แสดงอาการ ของการควบคุมอารมณ์ไม่ได้ คนนั้นคือคนที่แกร่งจริง